กิโลละ60 บาท 2 กิโล100 บาท หากการอะไรได้สนจิตสนใจอยากได้หอมแดงกระเทียม กระโบกเมอร์ดักฝักมาเรียกกันเลยครับ หอมแดงกระเทียมครับหอมแดงกระเทียม หอมแดงหัวใหญ่ใส่จัมโบ้กิโลละ60 บาท 2 กิโล100 บาท ถ้าหากการอะไรได้สนจิตสนใจอยากได้หอมแดงกระเทียม กระโบกเมอร์ดักฝักมาเรียกกันเลยครับ หอมแดงกระเทียมครับหอมแดงกระเทียมหรือว่า
บรรยากาศตอนเช้านะคะ หนาวมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามนะคะ รับชมนกและครอบครัวเนาะ บรรยากาศที่เมืองเลยนะคะ บ้านโคกนะคะ ต้องผิงไฟอย่างนี้ทุกวันเลยนะคะ พร้อมทั้งรถขายของนะคะ เดี๋ยวเราฟังไปพร้อมๆกันนะคะ
ครับหรือว่าหากคุณพ่อบ้านแม่เรือน มีโทรศัพท์เก่าโทรศัพท์ห่างแท็บเล็ตพังๆเสียเสียก็นำมาแลกหอมแดงกระเทียมกันได้เด้อครับ หอมแดงกระเทียมครับหอมแดงกระเทียม หอมแดงหัวใหญ่ใส่จัมโบ้กิโลละ60 บาท 2 กิโล100 บาทเจ็บสนใจอยากได้หอมแดงกระเทียมครับหอมแดงกระเทียม 2 กิโล100 บาท หากการนาดาไนสนจิตสนใจอยากได้หอมแดงกระเทียม กระโปกเมอร์ดักฝักมาเรียกกันได้ครับ หอม แท็บเล็ตพังๆเสียเสียก็นำมาแลกหอมแดงกระเทียมกันได้เด้อครับ หอมแดงกระเทียมครับหอมแดงกระเทียม หอมแดงหัวใหญ่ใส่จัมโบ้กิโลละ
ไปอเมริกา 10 ปีนะคะ ได้ที่แปลงนี้มา 1 แปลง ปิดงวดรถไถนะคะ รถคันที่ขับอยู่นะคะ 1.2 ล้านนะคะ เรียบร้อย ที่แปลงนี้ซื้อไว้ 500,000 โถมอีกประมาณ 100,000 นะคะ นี่คือเงินน้ำพักน้ำแรงจากอเมริกานะคะ ที่เราทำงานมา แล้วก็มีที่ดินที่เราซื้อติดไว้อีก 2 แปลงนะคะ ไว้ปลูกยางนะคะ แล้วก็ลงสวนผลไม้ ปีนี้ก็จะบุกทำข้าวโพดนะคะ ทำขิงนะคะ ก็งานก็มีประมาณนี้เนี่ยแหละค่ะ แต่เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะได้เกี่ยวหญ้านะคะ ก็จะทำคลิปออกมาให้ดูเรื่อยๆนะคะ แบบไทยบ้านแท้ๆเลยค่ะ แบบเรียวมากๆเลย คนที่อยู่แบบอเมริกาสุขสบายมาเจอชีวิตแบบนี้ อยู่ได้ไหม อยู่ได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบ ชิลๆไม่ต้องเร่งรีบชีวิตไม่ต้องขึ้นอยู่กับเวลาเป๊ะทุกอย่างอย่างเงี้ยค่ะแบบเราเหนื่อยมากๆแล้วเราก็เลยแบบ คิดว่าอิ่มตัวแล้วพอแล้วลองเริ่มทำอะไรที่เป็นของตัวเองเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมาดีกว่าถึงเงินจะไม่ได้เยอะเหมือนอเมริกาแต่อย่างน้อยเราก็มีความสุข มีเวลาให้ครอบครัวเต็มร้อยอย่างเงี้ยค่ะ เราคิดว่าแบบนี้คือดีที่สุดแล้วอยู่อเมริกานี่อย่าถามเรื่องเวลาเลยไม่มีเวลาเลยค่ะแม้จะกินข้าวนะยังไม่มีเวลาเลยพักเบรกอะ เรียนเวลา1 ชั่วโมงนอนยังไม่ทันนอนเล่นหมดเวลาแล้วกินข้าวหมดเวลาแล้วเป็นอย่างเงี้ยค่ะทุกวันเลยทำงานก็เร่งรีบกับชีวิตกับออเดอร์กับลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะหยุดแค่วันเดียวก็สลับกันเราก็ได้สลับหยุดบ่อยหน่อยกับแฟนอย่างเงี้ยค่ะแต่7 วันเราเหมาหมดช่วงหลังเพราะเรามีลูกน้อยมันก็ทำให้ชีวิตการใช้ชีวิตในอเมริกายากขึ้นค่ะคลิปนี้นกก็ขอฝากไว้ประมาณนี้นะคะคือนกเริ่มถมดินใกล้จะเสร็จแล้วเหลืออีกนิดเดียวค่ะเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเราก็จะทำคลิปออกมาให้ดูอีกนะคะบรรยากาศไทยบ้านแท้ๆตอนเช้าคือขายหอมกระเทียมพริก ส้มนะคะแล้วก็มีเนื้อจิ้นวัวจิ้นควายนะคะเขาจะมาเป็นตลาดเล่อย่างนี้ทุกวันเลยนะคะนกและลูกชายนะคะแล้วก็แฟนแล้วก็คุณลุงนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ